ครับตอนนี้ปลาติดอยู่ข้างล่างนะครับเม็ดเม็ดนะครับเม็ดแตกนะครับ
จะไปยังไงอะลึก
โอ้ยอะไร
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไปไม่ได้มันลึก
ไอ้ไอ้ปลาดูปลากระดึงไปใหญ่เลยเอาไปติดอะไรวะ
เก็บตามสายไปดิ ตามสายไปดิตามสายไปเก็บมือตามสายไป
จับสายมาได้เลย เนี่ย
โอ้โห โคตรลึกอะ
ตรงนู้นไม่ลึกหรอกข้ามฝั่งนู้นไปน่ะ เอ้าจะว่ายกลับมาทำไมอีกไปไปฝั่งนู้นปลาก็ลากไป
ตามสาย
หาสายไม่เห็น
ไปก่อนไปตรงนี้ก่อน
เอาละครับ
โอ้โห
ข้างล่างเป็นไงครับเย็นนี้ไหมครับข้างล่าง
ไปสายนี้ก่อนไปมือเนี่ยสายเนี่ยเออเออ
กอเลยพี่กอพี่ กอช่วย
เด้อ
ครับผมไปแล้วครับ
โอ้ยลึก โอ้
ทิ้งเขียร์ดูพี่
มันไม่เห็นดินแล้วพี่
มันติดอะไรวะตัวใหญ่เลย
โอ้ ใครบอกไม่ลึก
เนี่ย จะลากไปไหน
ต้องตึงไว้นะพี่ไม่งั้นหลุดนะพี่
เข้าท้องแล้วเราดิ กระดาษนี่พาย
โอ้ ลากไม้
ฮะ
ลาก เป็นลากปุ๊บ
ลึกมากี่เมตรพี่
ไม่อยู่หรอกปลา
อยู่ ปลามันลากไปตื้อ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 ลากไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยเนี่ย
ที่มือผมนั่นดึงนี่
ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนนี้ยังยังไม่ลงน้ำไปถามเนี่ยมันลาก
ใช่
ตึงตื้อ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 มันลากไปน่ะ
เดี๋ยวลากลากไม้ขึ้นมามันติดตรงไอ้สายย่นๆเห็นไหมข้างบนอ่ะ
นะครับอันนี้ฝีมือหัวตกครับ
อ่า เนี่ยเหรอ
อ่าสายย่นๆนั่นมันพันอยู่แล้วก็ปลาอยู่
อันนี้ คนนี้มันติดกิ่งไม้ครับคนนี้คนนี้ลงแววครับ
แล้วถ้ามันปล่อยได้มันมันตกมันก็มันก็ไม่ติดอีกเลยงั้นนะต้อง
น้ำ
เออมันมันเป็นปูหน่อยเดียวมันเป็น
ปล่อยได้ไหม นะ
น้ำ
มันกิ่งขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้ำลึกไหมครับพี่
ก็ท่วมหัวพอดี
โอ้
หัวพอดีแต่ตรงเนี้ยยังโคตรลึกเนี่ย
อันนี้ เหมือนกันตายครับ
เนี่ยดูปลามันเกือบฉีกเลยดูมันดึงเลยเนี่ยติดเลย